เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมล่ะวิธีการฝึกซ้อมออกคิวให้ตรงทำยังไงตามไปดู เฮ้ยลืมช็อกให้เพื่อนใช้ขวดน้ำแบบนี้นะครับ หาแบบนี้ไม่ได้ก็ใช้ขวด เอ็ม ร้อย ขวดกระทิงแดงก็ได้นะครับเจาะเป็นรูแบบนี้ครับ วิธีการฝึกซ้อมนะครับให้เพื่อนโฟกัสที่จุด C หรือว่าจุดกึ่งกลางของลูกขาวนะครับ แนวคิวจะอยู่แนวเส้นเมืองนะครับแนวเส้นเมืองแบบนี้เลยนะครับสอดคิวเข้าไปนะครับแล้วก็เดินคิวเข้าออกแบบนี้นะครับอย่าให้ชนปากขวดนะครับ ถ้าคิวสูงไปก็ปรับสะพานมือต่ำลงมาถ้าคิวต่ำไปก็ปรับขึ้นมานะครับประมาณนี้ครับ เดินคิวให้อยู่แนวจุด C นะครับ ดึงดันเข้าแล้วก็ออกนะครับ ช่วงแรกอาจจะเมื่อยหน่อยนะครับก็ใช้เวลาในการฝึกซ้อมนะครับจุดนี้จะเป็นจุดการจำกล้ามเนื้อนะครับ การฝึกจำกล้ามเนื้อหลังจากที่เราฝึกความจำกล้ามเนื้อมาแล้วนะครับให้เราตั้งซ้อมแบบนี้เลยนะครับเอาขาวตั้ง